พระแก้วเหลือสองถิ่นมาประชันกันที่ชัยนาทอะไรก็เกิดขึ้นได้
ลงไปแล้ว
ฝีพายพอๆกัน
นิ่งแล้ว
เฮียเสงชีแดง
เฮียแสงที่น้ำเงิน
ที่น้ำเงิน
แดงก็คือป.นำโชค
น้ำเงิน
พรพระแก้ว
มีพระแก้วยังไม่พอต้องมีพระกาศตอนนี้ช่างออฟผู้ทำพรพระแก้วช่างเล็กหนองดีแดงนั่งดูอยู่ด้วย ขากันพระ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 
กรรมการ เอาน้ำได้เปรียบเสียเปรียบกรรมการบอกไม่พร้อมถอนไปถอนไปลงไปออกมา
ลองน้ำแดงตำนานของถิ่นบัวหลวงเมืองหลวงข้าวนั่นก็คือป.นำโชคส่วนล่องน้ำน้ำเงินพรพระแก้วถิ่นวีรชนคนกล้าคู่ล่าพระนอนน้ำกระชอนช่อนแม่น้ำเทศกาลกินปลาประจำปีจากสิงห์บุรีเอาละโว้ยสิงห์บุรีสิงห์บุรีค่ายบางละจันจะแตกทับหรือไม่ในเมื่อเจอใครไม่เจอเจอเอาป.นำโชคสอสอเต๋าแล้วจะค่ะขณะนี้มองตามสายตาเหลือสอสอเต๋าขยับจะแซงจะแซงแซงได้ไม่ได้แซงได้ไม่ได้แซงได้ไม่ได้พรพระแก้วนายกเสน่ห์เสวตพันศักดิ์ลุยแล้วจ้า
ไม่รู้ว่าเที่ยวนี้สิงห์บุรีจะทำได้หรือไม่ได้ไปเจอป.นำโชคจากปทุมธานีต่างคนตัวเที่ยวนี้ไม่มีใครรู้ใครไม่เคยเจอมาก่อนเลยตัวน้ำพอสิงห์บุรีไอ้แจ็คกับโลอยู่ท้ายจะบอกว่าสู้ได้หรือไม่ได้เจอกับป.นำโชคเที่ยวนี้ป.นำโชคเรือเข้าสอสอตาบอกว่าพายลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาเริ่มจะห่างมาเรื่อยๆเริ่มจะห่างเรื่อยๆแต่ว่าสิงห์บุรีไม่ยอมไปท้องแท้กอดคอแล้วพรพระแก้วกอดคอแล้ว
เราจะกอดได้ไม่ได้จะกอดได้ไม่ได้เรือนี้จากวัดพนอนจากศรีจากจังหวัดสิงห์บุรีในนามว่าในนามว่าพอพระแก้วก็ไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่ท้ไม่เคยกลัวสัตว์ไม่เคยกลัวตีในนามว่าป.นำโชคป.นำโชคป.นำโชคเริ่มจะไปไหนแกนี่จะพอพระแก้วกอดได้หรือไม่ได้
โอ้ยกอดได้หรือไม่ได้อยากจะกอดก็กอดไม่ได้ผายไปก็ยิ่งหนีไปผายไปก็ยิ่งหนีไปแต่ก็ไม่ยนไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้เที่ยวนี้ลองวัดกันให้เต็มที่เที่ยวหน้ายังมีโอกาสว่าแล้วว่าแล้วตะโกนตะผายตะโกนตะอัดตะโกนตะกันตะโกนตะพยายามตบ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 ว่าแล้วก็เริ่มผ่อนเกียร์ว่างค่อยๆผ่อนเกียร์ว่างไหลเข้าเตะ
เอลชัย
ไอ้
ผลการตัดสินเรือล่องน้ำแดงชนะ
โอ้ต่อไปรอบรองชนะ